รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราอยู่กับท่านว.วชิรเมธี แล้วก็สนใจในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธรรมะในครอบครัว วันนี้ท่านว.บอกเราว่ามีละครซึ่งท่านว.ได้ร่วม จัดทำขึ้น ชื่อส้มตำแฮมเบอร์เกอร์ เป็นรายการละครธรรมะสำหรับครอบครัว เนื้อหาจะเป็นอย่างไรที่มาเป็นอย่างไร เรื่องราวเป็นอย่างไร วันนี้ท่านว.จะเล่าให้เราฟังค่ะ
ส้มตำแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเล่าเรื่องของฝรั่งคนหนึ่งที่สนใจในธรรมะมาก ประเด็นของอาตมาภาพก็คือทำไมต้องเป็นฝรั่ง เพราะว่าอาตมา เห็นว่าทุกวันนี้ชาวตะวันตกเขาสนใจธรรมะ ชาวตะวันตกมาสนใจธรรมะนะแต่ชาวไทยดูเหมือนจะห่างธรรมะออกไปทุกที ไปบูชาวัตถุไปบูชาเงินกันแต่ฝรั่งตะวันตกนั้นกลับมาสนใจในธรรมะ อาตมาต้องการจะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราไม่เห็นของดีที่มีอยู่นะ วันหนึ่งของดีนี้จะหายไปแล้วเราต้องไปเรียนจากฝรั่งอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นเปรียบไปคนไทยหรือชาวพุทธไทยในเวลานี้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว นะกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัวนะมันเอาแต่เฝ้าแล้วก็ร้องอบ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 แต่มันไม่ได้ลิ้มชิมเกสรบัวหรอกไม่เหมือนแมลงผึ้งแมลงภู่บินมาจากที่ไกลแล้วก็มาชิมเอาน้ำหวานจากเกสรบัวกลับไปโรงรังของมันก็เหมือนฝรั่งทั้งหลาย ฉะนั้นแล้วก่อนเรื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้เราชาวพุทธเราชาวไทยเห็นคุณค่าของสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่คือธรรมะ ส่วนคำว่าส้มตำก็หมายถึงความเป็นไทยของเราแฮมเบอร์เกอร์หมายถึงความเป็นชาวตะวันตกนะความเป็นไทยเมื่อมาพบกับชาวตะวันตกจะเกิดอะไรขึ้น อาตมาภาพคิดว่าต้องไปตามดูกันเองเนาะ
สื่อที่คนได้รับไม่ว่าจะเป็นสื่อในลักษณะไหนมีผลต่อความคิดความอ่านทั้งนั้น ถ้าคุณพ่อคุณแม่ค่อยๆคิดตามไป เราอาจจะพอนึกออกว่าเมื่อตอนเราเติบโตขึ้น เราเคยฟังละครเรื่องอะไร เราเคยดูสื่อที่เป็นละครต่างๆในโทรทัศน์ แล้วก็ทำให้เรามีความเข้าอกเข้าใจ เรื่องชีวิตในโลกมากขึ้น ละครธรรมะเรื่องส้มตำแฮมเบอร์เกอร์ อาจจะเป็นสิ่งที่ครอบครัว มองดูแล้วติดตามแล้วจะมีความรู้สึกว่าถ้าเรามองเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในครอบครัวของเราให้เป็นเรื่องของธรรมะ แล้วก็คิดดังๆพูดดังๆให้ลูกฟัง ในบ้านของเราก็จะเป็นละครสอนใจเรื่องธรรมะให้กับลูกได้มากทีเดียวได้บ่อยด้วยค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง